กลับมาแล้วยังอยู่กับสวยเฉียบเนี้ยบ by Post TV นะคะ ยุคนี้นี่ก็มีแต่ฮิปสเตอร์ฮิปสเตอร์ก็หมายถึงว่าคนที่แบบว่าติสต์นิดนึงนะคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยพอเรามาพูดถึงคนที่ติสต์เนี่ยเขาจะชอบไปเดินไหนกันเขาชอบไปเดินตลาดนัดเลยที่ติสติสนะคะ
อ่าใช
วันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมค่ะ
่
ที่ถูกรวบรวมไว้ในรูปแบบของ Art Market มาฝากกันนะคะ วันนี้เราอยู่กับท่านผอพิพัฒน์เนี้ยวคงศักดิ์ค่ะผู้อำนวยการศูนย์หอศิลป์สำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยนะคะ
อุ๊ย
สวัสดีค่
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 ะ
สวัสดีครับ สวัส
ะ
ท่านผ
ะ
ดีครับ
อ
ฟังชื่อก็เก๋แล้วว่า Art Market อ
Art Market นะ
เออ
ะ
คะถามดีกว่านะคะท่านผอว่า
อยากรู้เลย
ครับ
Art Market เนี่ยมีลักษณะยังไงบ้างคะกิจกรรม้นี้
โอ
ครับสำหรับกิจกรรม Art Market นะก็เป็นลักษณะของการเปิดพื้นที่บริเวณ
ค่ะ
ทางเท้าหน้าหอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ คือหอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนินเนี่ยเป็น ส่วนหนึ่งของสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวง
ค่ะ
ค่ะ
วัฒนธรรมนะ
ค่ะ
ซึ่งมีหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุนเผยแพร่ กิจกรรมศิลปะร่วมร่วมสมัยนะให้เกิดการประยุกต์ใช้ในสังคมขึ้นมานะครับ การ
ค่ะ
จัดกิจกรรมในวันนี้ก็เพื่อเป็นการเปิดพื้นที่ให้กับ ศิลปินได้มีโอกาสนำผลงานมาแสดงครับผม
ผลงานมาแสดงอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะ แล้วอะไรจะเข้าสู่ผู้คนง่ายมากไปกว่า market
โอ้
ใช่ครับครับผม
ตลาด ใครๆก็อยากเดินตลาด
ย ดิฉันรักอ่
อืม
ใช่นะคะ
ะ
แล้วในงานกิจกรรมเนี้ยค่ะ มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ก็จะประกอบด้วย
อืม
อย่างเช่น เราเปิดพื้นที่ให้ ผู้ประกอบกิจการ ร้านหนังสือนะฮ
ค่ะ
ค่ะ
ะมาวาง สินค้าจำหน่ายได้นะครับ
ค่ะ
อืม
อย่างเช่นสำนัก พิมพ์อมรินทร์ Printing
ค่
อมรินทร์ค่ะ
and Publishing นะครับ
ะ ค่ะ
ค่ะ
หนังสือพิมพ์คมบางนะครับหนังสือพิมพ์อื่นๆอีกที่ที่จะเข้ามาก็สามารถจะเข้ามา
ค่ะ
มาจำหน่ายสินค้าได้ครับ
อืม
อืม
สำหรับกิจการอื่นก็จะเป็นการนำ
ค่ะ
ผลงานด้านทัศนศิลป์นะฮะการวาด
ค่ะ
ภาพวาดภาพประดิษฐ์อะไรต่างๆนะ
วาดกันตรงนั้นเลยไหมคะ
ที่ที่ว่าตรงนั้นก็มีฮะก็จะเป็นืกิจกรรมที่
อ ม
ส่วนมากจะเป็นงานที่ศิลปินสร้างสรรค์มาแล้วแต่ไม่ไม่มีพื้นที่ไปแสดง
ค่ะ
อ
อ่า
หรือไม่สามารถที่จะพบกับผู้ผู้ที่ต้องการงานศิลปะ
ืม อืม
อืม
ได้นะ
ค่ะ
เหมือนหาคู่แมทชิ่งให้ในงานนี้
ก็ได้มีมาเจอ ครับผม
อ่า
อืม
ครับผม
ศิลปินสร้างมาแล้วเก็บเอาไว้ตอนนี้ก็เอาออกมาโชว์เพื่อหาแบบคู่แท้เอาของเขาไปกลับบ้านไป
อ่าจริงค่ะ
อืม มีอาหารด้วยเหรอคะผอคะ
อืม
อืม
ครับสำหรับอาหารเนี่ยเราก็ได้รับความร่วมมือจากสภากรุงเทพมหานครฮะ
อืม
ก็เอาขออาหารที่มีชื่อแต่ละเขตนะฮะ
ค่ะ
อืม
เขาจะมีเครือข่ายของสภาวัฒนธรรมเนี่ยก็คือ สภาวัฒนธรรมประจำ แต่ละเขตเนี่ยก็สลับสับเปลี่ยนกันมาก็จะเป็นอาหาร สัปดาห์ละห้า ห้าเขต
อืม
แล้วก็ พวกงานศิลปะ
ค่ะ
จากที่เกิดจากภูมิปัญญาของ คนในแต่ละเขตนะฮะมามาจำหน่ายก็สลับสับเปลี่ยนกันไปห้าเขตเช่นกัน
อื ม ค่ะงานแฟร์แบบนี้ตลาดกิจกรรมแบบนี้ไม่มีอาหารไม่ได้นะคุณ
นะครับ ครับผม
ใช
แอน
ใช่
บางทีเราไปเนี่ยไปเพื่ออาหารเลยนะ
่ ทานไปเดินชมไปเพลินมากๆเลยนะคะ
ใช่ แล้วอย่างอาม่าอาแปะอะไรเงี้ยบางทีเขาไม่ get นะ ไปซื้อรูปมันติดบ้างทำไมแพง ไม่เข้าใจแต่ถ้าบอกมีอาหารด้วยอาม่าไปเลยไป
อืม ไปด้วยเออ
ไป
ด้วยนะ
<laughs> ไปด้วย
เลยไปนักชิมนะคะเท่านั้นยังไม่พอในงานนะคะ
คะเออ ค่ะ
เห็นบอกว่ามีการที่เขาเรียกได้ว่ามีขายสินค้า handmade
อืม
รวมถึงมีกิจกรรมให้ทำด้วยสำหรับใครที่หา activity ทำไม่ว่าจะเป็นทำเสื้อปริ้นลายตัวเองปริ้นลายน้ำ
หรอ มีสอนตรงนั้น
ใช่ รวมถึงพวงกุญแจหรือว่าอัญมณีต่างๆ ก็มีอยู่ในงานด้วย
ซึ่งตอนนี้ฮิตมากสงสัยจะต้องมีร้อยหินแน่นอน
ร้อยหินกันเองที่
แน่นอน
ครับผม
เป็นยุคหินมากตอนนี้
งาน ท่านผอบอกมีแน่นอนครับ
แน่นอนค่ะ
ก็จะมี
<laughs>
เออ
กิจกรรมนะก็จะมีประมาณสิบฐานที่ให้ ท่านผู้ที่สนใจในงานศิลปะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ประชาชนทั่วไปหรือท่านจะ
ค่ะ
ค่ะ
พาครอบครัวมาก็ได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มาก็จะมีเช่นสอนจัดดอกไม้นะครับ
อืม
อืม
ครับแล้วก็ สอน การประดิษฐ์
อืม
โปสการ์ดหรืออะไรต่างๆกิจกรรมเนี่ยคือเราจะหลากหลายมากเราจะสับเปลี่ยนมาทุกสัปดาห์ครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ เห็นเขาบอกว่ามีสอนวาดสีน้ำเพ้นกระเป๋าผ้า
ครับผม ครับผม
ทำผ้าบาติกเอ่อระบายแจกันดินเผา
อืม
ทำเครื่องประดับ จัดดอกไม้สดหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปทุกอาทิตย์เลย
อืม
ใช่ครับ
ใช่
ค่ะ
ครับผม
แล้วนอกจากนั้นเห็นบอกว่ามีการแสดงด้วยเหรอคะ
การแสดงก็ จะจัดไว้ประมาณสัปดาห์ละสามรายการจะเริ่ม
ค่ะ
ต้นจากกิจกรรมการแสดงที่สำหรับเด็กกับเยาวชนหนึ่ง
ค่ะ
อย่างที่สองก็คือจะเป็นการแสดงดนตรีหรือการแสดงร่วมสมัย
ค่ะ
นะครับ
อืม
สิ่งที่สามที่เราคลาสไว้ก็คือว่าจะเป็นการแสดงพื้นบ้านที่ที่มีมาแต่โบราณให้
อื ม
สืบทอดสามารถสืบทอดร่วมกับ
เนาะ
งาน ร่วมสมัยของเราได้ครับผมครับ
ค่ะให้ได้เชื่อมเนาะระหว่างอะไรที่พื้นบ้านกับในกรุง
ใช
ครับ
เพราะคนกรุงเราไม่ค่อยได้เห็นอะไรที่พื้นบ้าน
่
ครับผม
ก็นำเข้ามาไว้ในงานนี้ด้วยนะคะอ่ะ
ครับผมครับ
แล้วก็เนี่ยร่วมสมัยก็มี
อยากรู้
ครับ
ว่างานเนี่ยจัดเมื่อไหร่ยังไงอยากไปแล้วว่า
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เราเริ่มมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
และ เราจะจัดทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
ค่ะ
ระหว่างเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.จนถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น
อ่ะไม่
นะครับ
อ๋
ร้อน
ครับผมครับ
จัดตั้งแต่สี่โมง
อ
เย็นๆครับเดิน
เย็น
จนถึงสองทุ่ม
สบายๆครับ
ค่ะอืมอืม
ครับ
จาก
อืม
อืม
ที่ไหนอะไรยังไงตรงบริเวณ
จาก
ค่ะ
ไหนบ้างคะ
บริเวณหน้าหอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนินครับ
ค่ะ
ถ้าท่านมาจากทางผ่านฟ้านะฮะก็จะถึงโลหะปราสาทแล้วก็นิทัศน์รัตนโกสินทร์ต่อไปก็
อืม
ค่ะ
คือจะเป็น หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนินติดติดกับ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเลยครับท่าน
อ๋ออยู่ตรงแถวๆหัวมุมตรงนั้น
ค่ะ
หัวมุมเลยครับท่าน
เลย
อ่
ใช
พบพบ
า
่
พบง่ายครับติดถนนเลยครับ
ค่ะแล้วหอ
ครับ
ค่ะ
ศิลป์เองจริงๆแล้วก็มีกิจกรรมมากกว่านี้อีกที่จัดอยู่ตลอดเวลาเลยใช่
อืม
ใช่ครับก็จะเป็นนิทรรศการนิทรรศการหมุนเวียนนะครับแล้วก็
ไหมคะ ค่ะ
ในสัปดาห์ต่อไปเนี่ยก็จะมีงานกิจกรรมของอาจารย์สมบูรณ์หอมเทียนทอง
ค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นผลงานร่วมกับสถานทูตโปรตุเกส
ค่ะ
ซึ่งไปสร้างสรรค์งานที่โปรตุเกสมาเปรียบเทียบกับ
ค่ะ
อืม
วัฒนธรรมของของประเทศไทยเป็นคู่กรณี
อ๋อ
อ๋อเปรียบเทียบระหว่างโปรตุเกสกับไทยโอ้น่าสนใจมาก
นะ เปรียบเทียบ ครับผมจะเป็นงานครับผม
ค่ะอ่ะ ใครสนใจก็ต้องแวะไปที่หอศิลป์
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ผอคะถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมดูอยู่นะคะแล้วอยากทราบรายละเอียดสามารถติดตามได้ทางไหนบ้างคะ
อืม
อ๋อ
ค่ะ
สำหรับ ทางแฟนเพจนะฮะก็สามารถที่
ค่ะ
เข้าไปที่ อาร์ ซี เอ ซี แปดสี่ นะครับ
ค่ะเข้าไปใน Facebook กด
Facebook อาร์ซีเอซีแปดสี่หรือ
อาร์ซีเอซีแปดสี่
อาร์ ซี เอ ซี แล้วก็เคาะ
ค่ะ
บี เค เค
อื
นะครับ
อ่
อืม
ท่านก็จะพบ
ม
า
กิจกรรมที่เราได้ดำเนิน มาโดยตลอดนะ
ค่ะ
ค่ะเอาละ
ครับผม
โอเคค่ะ
ค่ะแหมกิจกรรมดีๆแบบนี้วันนี้ต้องขอขอขอบคุณท่านผอมากๆเลยนะคะที่มาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับกิจกรรมศิลปะอาร์ตอาร์ตแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณครับขอบ
ขอบคุณค่
ะ
คุณทางรายการด้วยครับ
ะ
อืม ค่ะ ในช่วงหน้าค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เราจะพาไปกินอะไรอร่อยๆนะ คุณแอนต้องพาไปกินอะไรอร่อยๆอืม
เชฟจากัวมาเองค่ะงานนี้นะคะเขาบอกว่าในบ้านเราแต่ละคนเนี่ยนะคะมีน้ำพริกถ้วยเก่าอยู่ในบ้านแน่นอนที่เหลือๆอยู่ตามก้นนะคะไม่รู้ว่าจะเอามาทำอะไรดีช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาดูกันดีกว่าค่ะว่าจะมีไอเดียอะไรเด็ดๆจากเชฟจากัวค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
Ready Mix ใหม่ไม่ใช่แค่ตื่นแต่สดชื่นกว่าด้วยวิตามิน ยำยำจัมโบ้ความสุขคำโต